ไปเรื่อยๆข้างหน้าก็จะติดชายแดนแล้วโหตรงนี้น่าตื่นเต้นกว่า ต้องปิดให้ได้นะครับ เก็บ หมื่นห้าแหละ จะต้องแวะเติม น้ำมันที่ แบบแบบมารอคิวเติมน้ำมันกันแบบเยอะมากนะแต่ละเมืองนะครับผมมีไม้ข้างล่างอีกว่ะ ซึ่งจะได้ไปกี่โม โอเคชนเผ่ามงนะเผ่านามพี่เบ้าบ่าวไม่ได้เป็นพี่ชาย อ๋อมันเป็นแบบ ดูดิ ไปนะครับว่าหลังจากนี้เราจะยังไง หินธรรมดา หนูสวยไหมสวยกว่าไหม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประเทศเวียดนามนะครับ ทริปนี้เป็นทริป backpacker ครั้งแรกนะครับ เราลงกันที่สนามบินนอยไบประเทศเวียดนามครับผม
ครับแล้วเราก็เริ่มต้นการเดินทางสู่ ประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้อยู่กับสนามบินที่จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
<laughs> มันมีชื่อสนามบินด้วยนะแต่จำชื่อสนามบิน ไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่านี้เราอยู่ที่เมืองฮานอยนะครับ ก็ประเทศเวียดนามนะบรรยากาศสวยงามมากๆเลยเฮ้ยจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> ว้าวฝนตกครับท่าน ตอนนี้ช่วงนี้ไปไหนก็ฝนตกนะอินโดก็ตกแบบนี้เลย ว้าวสองข้างเลย โอเคเดี๋ยว ก็มี plan เรามีนัดอีกทีก็คือตอน บ่าย สองนะครับจะขึ้นรถทัวร์ ขึ้นรถทัวร์ไปเมืองฮาซานนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังหาทางแต่ต้องใช้เป็นรถเมล์นะครับรถเมล์นะ โอ เค จ้ะ นี่ภาษาเวียดนามแล้ว โอเค โอ้สาวๆหนุ่มๆเวียดนามก็น่าน่ารักอยู่นะครับ แล้วคุณน้องอันนี้มีแผน ได้เวลาของการหาว่ารถเมล์ขึ้นที่ไหน
หาทุกอย่างเลยทั้งเงินทั้งรถ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเงินรถซิมโทรศัพท์อันนี้พี่หน่องรอซิมไปแล้ว
อ่า ยังไม่รอดเลย
อ้าวอ๋อโทษโทษครับ ซิมยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้น
โอเค
มีโอกาสได้ซื้อใหม่
แต่แล้วตอนนี้เราก็ผ่านด่านตมเข้ามาในตัวฮานอยเรียบร้อยแล้วนี้ก็คือช่วงที่ต้องทำก็คือมาดูบัสที่ผ่าน ก็คือ อะไรนะนอยใบ
เนี่ยแต่ว่าอย่างเนี้ยอ่ามาบายไปอะไรฮานอยเดี๋ยวขึ้นอันนี้
นอยใบไป กาฮานอย กาฮานอย กาฮานอยนี่คือฮาซาน
ไม่ใช่คือฮานอย
หรือเปล่าอ๋อแค่ท่าท่ารถ
ใช่ใช่คือเราต้องไปที่ตัวเมืองกันไง
อ๋อกาฮากาฮานอยเป็นชื่อตัวเมืองนะครับอ๋อแล้วครับท่านผู้ชมก็ลุ่มมั่วอ่ะโอเคเดี๋ยว ประมาณนี้เขาก็จะมีเบอร์ติดต่อ
หกหกสิบบาทป่ะห้าสิบหกสิบบาท
ไม่รู้ เราจะโดนเท่าไหร่ก็ไม่รู้
แต่ถ้าแก๊ปนี่คือน่าจะประมาณห้าร้อย
อ่า ประมาณ ยี่สิบกิโลคือสนามบินที่เนี่ยมันห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับ ประมาณนี้ก็ประมาณนี้แหละเราจะรอเบอร์ แปดสิบหกป่ะโอเคแล้วเดี๋ยวหาเรื่องซิมการ์ดกันเพราะตอนนี้เรา
อืม
ขาดแคลนเรื่องซิมการ์ดอย่างแรงอินเทอร์เน็ตแย่มากนั่นปะ โอเคเราไปหา ข้อมูลซิมการ์ดมาให้นะ โอเค
เดี๋ยวพี่จะลองกดตู้นู้นเห็นว่ามันฟรี
foreign exchange มันอันไหนดีวะ แต่อันนี้ก็ดูสีขาวดูเป็นมิตรดีนะ You have uh how much uh for SIM card?
How long you staying here?
Uh seven day.
Seven days. What is package? You need phone call, it's data.
Uh ฮะ
Data. You need phone?
In phone? Oh, no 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 phone.
Uh, no phone call.
I want only internet.
Okay, okay. Three twenty thousand unlimited high speed internet.
เท่าไหร่อ่ะสามแสน
อืมเดี๋ยวไปฮะ
สามแสนเท่าไหร่อ่ะนับแป๊บนะ อ่า เราก็เลือกแบรนด์นี้นะ ก็มีแพ็กเกจก็คือถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเนี่ย ก็อยู่ที่สามแสน สองหมื่นดอง ก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาท ถ้าเมืองไทยเราอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า แต่ได้ สิบ กิก แต่นี้ของเขาจะเป็น Unlimit Speed นะครับ อินเทอร์เน็ต โฟร์จี ก็ ใช้โปรนี้เลยแล้วกัน เพราะเราอยู่ทั้ง เจ็ด วันนะ ก็ใช้เป็น Unlimit ไปเลยก็ สี่ร้อยกว่าบาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท โอเค ประมาณนี้โอเคครับก็ของแบรนด์นี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแบรนด์ไหนกันแน่นะ หรือว่ามันเป็นบริษัท อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ครับ อ่า สรุปเป็นแบรนด์นี้นะที่ผมใช้กับพี่หน่องนะ ก็เป็น สิบ วัน แล้วก็ใช้เน็ตแบบ Unlimit นะ ก็ที่นี่ก็อยู่ประมาณสรุปก็คือประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ถ้าทำในไทยของพวก เอ ไอ เอส เนี่ย อยู่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า ถูกกว่า แต่ว่าเราจะใช้ได้ประมาณ สิบ กิกนะครับ แต่ที่นี่ก็คือเป็นความเร็ว โฟร์จี แบบว่า Unlimit ไปเลยนะนี่ก็คือผมซื้อที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะออกหน้าสนามบินตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวก็เตรียมที่จะหารถบัสไปกัน เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไปรถอ่า พวก รถแกร็บมันจะแพงแต่มันก็ได้ความสะดวกกว่านะครับก็เดี๋ยวเราจบเรื่องซิมนะ ก็ให้เป็นความรู้ใครอยากมาที่นี่ก็ ประมาณนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าซื้อที่ตลาดจะถูกกว่านี้เปล่าประมาณนี้นะครับ เราเจอเนื้อคู่ของเราแล้ว
ไม่รู้ไปลงไหนแล้วไปอ่ะ
ก็ถามเขาว่า เอ้ย แล้วเราจะรู้ปลายทางเราไปไหนอะ
ฮานอยดิ
ไม่ใช่ รู้แล้วฮานอยเราจะไปซื้อลงท่ารถทัวร์ตรงไหนอะไม่รู้
ไม่รู้ ก็เดี๋ยวมัน
แปดหกแปดหกเจอละ
มีอยู่ว่าจะป้ายอะไร ฮานอยฮานอย
แปดอันนี้หกแปดแปดหกแต่นี้แหละ
หกแปดแปดหกวะ
แปดหกก็คุณบอกผมแปดหกมันเนี่ย
นอยบาง
นอยบาย airport อันนี้เป็น
ฮานอย
city อ่ามันนี่มันรถเข้านี่
ที่
Go in city city how much forty-five โอเค
อ่ะ
forty-five city ก็น่าจะเราสายนะ เป็นแบงค์นี้ โอเค ครับ thank you อ๋ออ๋อ sorry thank you เช
โอ้
<laughs> thank you โหยืนด้วยป่ะ
ก็ตรงจุดนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าเมืองนะครับ ถ้าเรามาลงที่นอยไบเนี่ยก็ต้องนั่งรถทัวร์เบอร์ แปดสิบหก นะครับ มันก็จะไปส่งในตัวกลางเมืองนะครับ แต่วันนี้มาเนี่ยคนค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยต้องยืนตลอดสายเลยนะ
ก็ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่าคนขับรถเขาก็จัดให้ได้ยอด <laughs> ได้ยอดที่ต้องการ <laughs> คนก็คือเต็มลำไปหมดแล้วนะ โอเค ค่าเท่าไหร่นะพี่น้องหกสิบบาทนะ เข้าเมืองประมาณหกสิบบาท ประมาณนั้นนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็นั่งรถยาวๆเลยนะครับ
อากาศก็เหมือนฝนจะตกนิดหน่อย
เพราะว่าเส้นทางจากตัวสนามบินนะครับ เข้าตัวตัวเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรนะ และเราก็เมื่อยสุดๆเลยนะครับ วิวด้านล่างนะครับที่เราจะเห็นก็เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่นะครับ ก็คือแม่น้ำแดงนะครับ ซึ่งก็จะผ่านตัวเมืองฮานอยของประเทศเวียดนามนะ ก็พยายามจะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะครับ แต่ว่ามุมมองอาจจะไม่ค่อยได้เห็นชัดเจนนะครับ ก็คิดซะว่าเป็นการดูบรรยากาศก้าวเท้าเข้าสู่เมืองเวียดนามแบบสไตล์ backpacker ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ ก็ฝากติดตามนะครับ ให้กำลังใจด้วย และอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องภาษาอังกฤษนะ อย่าเพิ่งแซวนะครับ นี่ก็คือสุดๆแล้วนะครับ ของการเรียนรู้ตั้งแต่สมัยเด็กๆ ได้เท่านี้นะครับ เอาไว้พอสื่อสารนะครับ โอเค เราเดินทางกันต่อเข้าสู่ตัวเมืองเวียดนามกันครับผม
โอ้โห ตอนนี้ลงมา <laughs> แบบงงๆ ในดงรถสำล้อนะครับ เดี๋ยว อันนี้เหมือน <laughs> นี่เหมือนเราเดินอยู่แถว อะไรวะเนี่ย วรจักร <laughs> หลังกระทรวง โอ้โห ตอนนี้คนไทยทุกคนไปที่ป้ายรถเมล์แล้วเราเดินมาตรงนี้คือ หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้กระทรวงอะไร
โอ้โห เอาเว้ยอ่ะเดี๋ยวขอจัดกระเป๋าแป๊บนึง
แต่กระเป๋าวะ
Welcome to เวียดนามของจริงแล้วตอนนี้ทุกคน เดี๋ยวจัดกระเป๋าแป๊บนึง เมืองเก่ามาก แต่มันเหมือนกรุงเทพมากเลยอะตรงเนี้ยดูดิ โอเค ไป อ่ะ
All of this is
นะตัวเองยังไม่รอดก็มาแนะนำฝรั่งที่มาเที่ยวนะครับ
Okay, so I can go on the left and
Yeah, yeah,
เย่เย่
yeah,
ไป
in the, the area.
yeah, yeah.
ภารกิจแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาพิซซ่ากินกันกลางตัวเมืองเก่าของเวียดนามนะ
Thank you so much.
โอเคไป โอ้ ไปพี่น้อง
Amore, sei
หิวปะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
Meno male che sono usciti qua.
ไป พิซซ่ากัน ชื่อร้านเลยนะ ไม่รู้
โออะไรวะผมว่ามันดังอ่ะ
เป็นพิซซ่าที่มีชีสดัง
ใช่ใช่พิซซ่าโฟพีอ่ะ
โฟร์ พี
เออ
อ่าลองดูแปดนาทีจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองเดินดูนี่ก็ถามเป็นชาวบ้านก็จะเป็นเหมือนตรงนี้ก็เป็นจุดเขาเรียกว่า center ของเวียดนามนะ ก็จะเหมือนกรุงเทพบ้านเราหุ้ยตรงนี้ครับพี่พี่หน่องน่าถ่ายรูปอ่ะ
อ่ะ
คลาสสิกมากเลยบ้านตรงนี้ นี่มีเพลงดนตรีสไตล์ อ่าเวียดนามด้วยนะ เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ลงรถรถเมล์แบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ ป่ะพี่น้องไปเลยยาวๆเลย เดี๋ยวเจอกันที่ร้านพิซซ่าอะไร โฟร์ พี อะไรสักอย่างนี้แหละของพี่น้องเขานะ ตรงนี้สวยมากจะถ่ายรูปมาให้ดู อ่าตรงนี้มาถึงแยก ก็มีร้านเหมือนเป็นเคบับของตุรกี นะแล้วก็ feel เมืองกรุงเทพมากเลยอ่ะโอ้โห เบาลูก อะไรของเขา ไม่ใจเย็น ร้านนี้เหรอ
มามาตรงแม่ตรง
ไซงอนชิล คลาสสิกมาก พี่น้องมัน feel เหมือนกรุงเทพมากไปปะ
ใช่
มันดูเหมือนเมืองเมืองแถวแถวแบบอะไรนะ
ไปไป
เจริญกรุงอ่ะ อ่านี่เป็นร้านเคบับนะ โอ้ข้างทางเลย
เอาจริงนี่มันคือแบบมันคือกรุงเทพนะมีต้นไอ้พวกนี้เหมือนแบบผังนะ
ก็บอกแล้วผังเมืองมันเหมือนของฝรั่งเศส ผังเมืองจะคล้ายๆแบบบ้านเรานะครับเหมือนแบบฝรั่งเศสเขาก็เป็นโซนแบบ อ่าสร้างไว้แบบว่า
ไปตาม
แบบเป็นเมือง เมืองหลวง ไปสิบวิเดินทัน โอ้โห มึงก็ผ่ากันเนาะกูเห็นอยู่ว่ามันไฟแดง ไปเลยเดินเลยเดินเลย
เนี่ย
อ๋อเป็นร้านแบบ coffee โกปีนะครับ อ๋อ แล้วก็นั่งกินแบบเวียดนามแล้วก็มีที่เด็ดก็คือ เม็ดทานตะวัน นะตามสไตล์จีนๆนี่บาเก็ต
คืออะไร
นี่ไงบาเก็ต นี่บาเก็ตอันนี้อันนึง อ่า บาเก็ตนะครับก็เดี๋ยวลองรีวิวสักอันหนึ่งก่อนเดี๋ยวไหม โอเค อ่า how much
Twenty thousand đồng.
twenty อ่าโอเคอ่า
Uh, twenty.
โอเค อ๋อโอเคมีแบบเป็น เวียดนามมีน pork roll pork what is this one อัน
Uh,
อัน
pate.
อ่ะปาเอา this one ปาเต๊ะปาเต๊ะใช่ไหม ออกเสียงว่าปาเต๊ะใช่ไหม อ๋อปาเต๊ะนี้ เมนูเราคืออันนี้ อ่ะลองดูครับผม โอเค
แปดบาท
ลองดูเท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปดบาทยี่สิบเก้าอ่ะ
อ่าประมาณยี่ยี่สิบเก้าบาทนะครับประมาณนี้ อ่า เป็นอะไรเป็นบีฟเหรอ
Biết đâu.
โอเค นี่นะกินจุง
แล้วนี่ก็คือเราได้มาเป็น ข้าวจี่ปาเต๊ะนะครับนะก็เป็นอาหารแบบ สไตล์เหมือนที่ อ่าลาวเหมือนกันนะก็เป็นเหมือนบาเก็ต ใส่กับ พวก อ่า เป็นเหมือนหมูสับเขานะลองดูครับก็น่าจะเป็นอาหารพื้นถิ่นที่นี่ปะลองดูปะ ลองกินดูนะวู้ฮู้ หืม หืม
เฮ้ยโอ้ยยังน่ากินโดนไฟ
โอ้มีร้านอาหารแบบ
เออ
ในรูร้านอาหารในรูเฮมเฮมนูเลยเนี่ย ไม่รู้อะ แต่ว่าเป็นทางเข้าเล็กๆอะเล็กจริงอะเนี่ย ดูดิ แล้วก็จะออกไงวะเรามีอันนี้มาด้วยนะ โห กลับตัวไม่ได้ด้วยห้ามกลับตัวด้วยนะ ห้ามกลับตัวด้วยนะ ทางโคตรแคบเลยเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็เอาสังกะโพดมาประดับ โอเคไหมจะเป็นร้านพิซซ่าไหมเหรอ
เออ
นี่อาหารก็ใครมาก็ลองดูนะเดี๋ยวหมุดแผนที่ให้ ทำนงลิ่งอะไรเนี่ย ไม่รู้กันอันนี้ผมก็ เดินไปด้วยกินบาเก็ตไปด้วยนะเพราะว่าลงจากเครื่องมาหิวมากนะมัน ไม่ได้กินอะไรเลยกินแต่น้ำน้ำนะครับปวดท้องนะครับ อืม แต่เป็นร้านอาหารข้างทางเยอะครับเนี่ย เป็นบุญบุญน่ะบุญต้มๆเงี้ย แต่เรามีเวลาอยู่ที่นี่หลายวันนะอือหือฟ้าร้อง วอล์กยาวๆไปเลย เนี่ยบุญน่ะอย่างเงี้ยต้องกินร้านแบบนี้บุญน่ะ
ไหนคือบุ
เนี่ยบุญ มันเป็นต้มๆนะ
หรอ
แต่พี่จะไปพิซซ่าไปพิซซ่า
เอาไหมถ้าบุญก็เอาบุญเลยแบบเอาของแบบพื้นเมืองดีกว่า
อ้าว นี่ไงงั้นพิซซ่านี่ไง บุญตังโปโค
ลองไหม
ก็ไม่รู้มันก็ได้ลองดิ
ลองไหมลองบุญป่ะ
ไม่เคยลองอันนี้ก็ร้านนี้ก็บุญ
ร้านนู้นก็บุญใช่ป่ะ
บุญมาเลยลองเดินดูก่อนอันนี้ก็ดี วันนี้มีหมูย่างด้วยอะไรเนี่ย อืมแต่ร้านเล็กๆว่ะ เออน่ากินอยู่นะ
เออเอาไหม
<laughs> เออ
อ่ะลองลองลอง
มันเป็นแห้งเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราเลือกเมนูที่นี่ก่อนโอเค
สิบกว่าบาท
เจ๊เจ๊ไอชุด this one อันนี้
Bún ốc vâng.
อันนี้เป็นบุญ
Bún ốc.
บุญอบ
Vâng.
<laughs> โอเค
เอาสอง
Bún ốc, xin mời.
โอเคมา เฮ้ยสั่งแตกต่างไปเลย
เฮ้ยอยากเอาด้วย
ไม่มีบุญบุญอบอบอบนี่เป็น วัวเขาเอาโมโม
Neo nó là snail.
สเนล
เว้นมาอ่า snail อ๋อ snail เป็นหอยทาก อ๋อมันเป็น snail <laughs> มันเป็น
ใช่เหรอ
หนักไปหัว หนักไป
Menu trên bàn đó, xin mời.
โอเค ลองลองลองชิด this one อ่า จากทันทีคุณเล่นหอยทากเลยครับมือแรกของเวียดนามเรานะ โอเคพี่น้องไหวเหรอหอยทากกันนะ
เอา
<laughs> thank you
นี่นี่เอา
Bạn ấy chọn
นี่ที่เหรอ
เดี๋ยวผมสั่งอันนี้ไปเวียดนาม crab and snail noodle soup นี่
นี่เอาอันนี้
กูจัดหอยทากมา ส่วนอันนี้ก็เป็น crab and beef noodle เฮ้ย อันนี้น่าจะดีกว่านะ ไม่เป็นไร ลองหอยทากก่อน Thank you.
Bún ốc đúng không?
<laughs> โอเค one
One.
วัน
Thai one one and
อ่าอันนี้วัน
Cái này nè. Yeah.
โอเคพี่หน่องเอาเป็นเออันนี้เป็นชื่อว่าบุญ
Bún chả,
บุญชา
bún riêu.
อ่ามีอ่ะอันนี้ของพี่หน่องครับ
Đây.
อันนี้ของเรา นี่ของเราจะมีหอยทาก snail
Đây là bún ốc.
อืมครับ
Riêu ốc, riêu ốc.
เนียววอป
Ừ.
<laughs> Thank you.
Riêu ốc.
เยียวอัพนะครับนี่ก็คือเป็นหอยทากนะครับ ลองดูครับ ลองดูว่าเป็นหอยของเขานะครับ อันนี้ก็มีเป็นเหมือนผักส้มนะ อืมเอามีซุปเต้าหู้ข้างในต้มเต้าหู้โหชามโตมากห้าหมื่นนะครับตัวนี้ โอเค
Làm đấy nhỉ chị
โอ เค thank you ครับ
Riêu ốc đậu.
<laughs> คุณยายก็พยายามพูดนะครับอ๋อ
เอาป่ะคุณชัยเนอะเอา ป่ะ
Một chai nước.
อ้าว มันมีมีโค้กโค้กไหมโค้กคาโคล่าไหม
Coca ya Coca Cola.
โอเคเอาเอ่อเท่าไหร่เนี่ย This is the one how much?
Bia. Uh, ten only.
อันนี้ ten อ่าอ่าโอเคนะอ่า this one one
คุณชัยเนอะ
ผู้ชายอะไรนะหมด
มุด
หมด
มุดมุดอะไรไม่รู้
มุชชายเนี่ยนุชานอะไรครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะกำลังฝึกภาษาเวียดนามอยู่นะ <laughs> จะมึนๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูนี่ thank you ออกเสียงว่าไงครับมุด อ่า
Một chai nước.
มุดชาย
Chai nước.
ชายเนอะ
Yeah.
อ่า <laughs> โอเคครับวันนี้เราก็พยายามกลมกลืน แต่ไม่ดูท่าไม่น่ากลมกลืนเท่าไหร่
กินก่อนเดี๋ยวปัญหาเรื่องจ่ายตังค์ตามมาทีหลัง
อ่าเดี๋ยวจ่ายตังค์ไม่เราจดราคาไปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นต้มบุ๋นบุ๋นชาอกชาอกเนี่ยก็คือเป็นเนื้อ ใช่ไหมเป็นเนื้อ
ใช่อันเนี้ยเนื้อ
แล้วก็ของผมจะเป็น
หอยทากอันเนี้ย
เนื้อหอยทากลองไหมลองตัวไหมกินได้
เอามา
สะอาดอยู่แล้ว
ลองแล้วนะ
อ่า หอยทากเราหน้าตาอย่างนี้ เราชิมกันดูนะว่าหน้าตาเป็นไง แล้วเราขอกินแบบเดิมๆไม่ปรุงก่อนโอ้ยน่ากินอยู่ร้อนๆเลย ร้อนเนี่ยตอนนี้หนาวจัดท่านผู้ชม สถานการณ์ตอนนี้แย่ให้ถ่ายรูปฝากฝากบอกทางบ้านด้วยว่าตอนนี้ชีวิตกำลังดี
กับยางพารา
เอามาเราชิมน้ำซุปก่อนครับ อืมเป็นอร่อย
ฮะ
จืดจืดจืดๆแบบจีนๆอ่ะ วันแรกก็จะ happy อย่างนี้แหละหลังๆกูว่าแย่ <laughs> โอ้พี่น้องชอบดิจืดๆได้อยู่แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าหอยทากจ้ะตาหอยทากแล้ว อืมธรรมดาเหมือนพวกหอยโข่งอะไรเงี้ย หอยจุ๊บหอยจุ๊บอะไรเงี้ยอืมทรงหอยจุ๊บ
อืมอืม
แล้วก็มีเต้าหู้ทอด อือหือ ลองคุณผ่านนะ อืม ผมมีผักให้ด้วยนะคือแบบอยากสุขภาพดี ใส่เข้าไปเมื่อกี้ยายพยายามอยากจะพูดด้วยก็ จะพูดกับยายยังไงเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นผักนะครับก็เป็นวุ้นเส้นกินไว้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย ซีอิ๊วแน่ๆเลย ขอชิมก่อนช่วงชั่วโมงแรกๆขอขอเทสก่อนนะเพราะว่าเราเพิ่งมานะ
Dễ gì mà mưa thế này thì khổ lắm. Từ lúc mưa đến bây giờ mà
อื้อหือ
คืออะไร
โคตรน้ำปลา
Thì bây giờ đêm rồi.
คือเค็มมหาปลัยมาก
Trời tối rồi.
ส่วนนี้น่าจะเป็นน้ำส้มนะลอง test test ก่อนนะ test ก่อนนะ ไหนๆก็หลุดมาต่างแดนแล้วชิมก่อนให้รู้ว่าเขาปรุงไงกันอันนี้น้ำส้มแน่ๆเลย น้ำส้มอร่อย
อืม
มีหวานๆนิดๆด้วย ก็ปรุงให้มันเป็นรสชาติบ้านเราไปเลยนะครับ ตัดปัญหา แล้วก็มีส้มจี๊ดมาให้อันนี้ แล้วก็พริก นะครับนี่ก็เป็น เดาว่านี้น่าจะเป็น งากะปิปะ กะปิอันนี้เป็นกะปิบ้านเขาจะเค็มๆอย่าเลยท้องเสีย ชิมหน่อยเดี๋ยวพอ กะปิกะปิกะปิ นี่พริกแน่นอน ชิมทีเดียวนะครับ โอเคครบแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> ไปแล้วนะกูไปแล้วนะ เล่นพริกก่อน
อืมใช่เหรอ
อืมพริกเขาเป็นแบบทรงหม่าล่าไม่มีรสชาติเลย ส่วนไอ้กะปินี่ เค็มๆอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวขอเสพสมอารมณ์ใหม่กับ บุญ นะครับน้องบุญนี่โอ้โห อันนี้คุณน้องรอดแล้วดิถ้าเจอเมนูประมาณนี้อยู่อยู่ได้นะ อืม ผักเขาแปลกๆอร่อยดี ไอ้แท่งๆนี่คืออะไรอ่ะ
อารมณ์นั้นเหมือนพวกนั้นพวกอะไรวะหมูยออะไรพวกนั้น
อืม อืมจัดหอยทากทั้งสามตัว โอเคประมาณนี้ มื้อที่สองเมนูที่สองลองจากบาเก็ต ของเวียดนาม บุ๋น หอยทาก นะครับแล้วแล้วก็ finish ในความอร่อยของหอยทาก ส่วนคำว่าครับแปลว่าหอยเหมือนกัน น่าจะเป็นไอ้แท่งๆของมันอะมันก็เป็นเนื้อหอยอัดลงไปในเหมือนแป้งๆของสีขาวๆเขาเหมือน อารมณ์หมูยออะ
ใช่ก็จบ ทีมงานพลังหอยวันนี้ <laughs> โอเค แต่ผักเขาอร่อยมากเลยนะ ผักเขามีแบบแปลกๆหลายแบบ หอมอยู่เขากินอยู่ อ่าเรามาดูคำนี้นะครับ การคิดเงินด้วยครับนะแต่ว่ามันเป็นยังไง
Nghĩ đến tiền cũng vậy.
อ่าหนีเด่นเฉียนฉงฟุย เราจะมาลองคำศัพท์นี้ อ่า เดี๋ยวคุณจะลืมซะก่อนนะ มาช้าเนี่ย อ่า อ่า แลกแลกนี่เอาเอาแลกแลกไหม อ่า แยกแค่นี้นะครับ นะไหนไถเดียนสงเว่ย ไร เราซ้อมก่อนไหม
Nghĩ đến tiền cũng vậy.
หนีเด่นเทียนจงเฟย เราต้องซ้อมพูดได้คำนี้น่าจะใช้บ่อย ตอนนี้ฝั่งนู้นก็ฝึกเหมือนกัน อ่าโอเคสองสามก็มือนี้ก็ประมาณอ่าร้อยเจ็ดสิบบาท มือนี้ประมาณร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ หมดทั้งสองจานประมาณนี้ร้อยเจ็ดสิบนะ คงกินงงๆกันนิดหน่อยอ่ะ ไอ้เจ้มันนี่นี่
Nghĩ đến tiền cũng vậy.
หนีเด่นเฉียนจงเว่ยใช่ไหม ต้องพูดไงแต่เช่ดิ หนี หนี หนี
Nghĩ
หนีเด่น
tiền
เตียน
cũng
กุ้ง
vậy.
เว่ย
<laughs> Vậy vậy vậy.
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เดี๋ยวอยู่อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวได้ โอเค ไป